มารอีกตัวหนึ่งเป็นตัวขัดขวางที่ให้บรรลุธรรมไม่ได้ นอกจากมีความยึดถืออยู่ว่าเป็นตัวเราของเราแล้วก็ยังมีความกลัวตาย ยังมีความกลัวตายก็คือยังต้องการเกิด ยังมีความปรารถนาที่ยังไม่อยากตาย พอยังไม่อยากตายก็อยากจะไปเกิดเป็นเทพเทวดา คือบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าไปเป็นเทวดาก็อาจจะไม่ตายอย่างเงี้ย ไปเกิดเป็นพรหมไปเกิดเป็นเทพอาจจะไม่ตาย แต่ว่าเทพพรหมเนี่ยอายุยืนก็เลยเข้าใจผิด เพราะฉะนั้นเวลาปฏิบัติก็เลยมุ่งที่จะไปเกิดเป็นเทพเทวดา มุ่งที่จะไปเกิดเป็นพรหม ตัวนี้แหละเป็นมารอีกตัวหนึ่งเช่นกัน เป็นเครื่องขัดขวางต่อการที่จะบรรลุธรรม เป็นเครื่องขัดขวางต่อการที่จะสิ้นกิเลสหรือกองทุกข์ เพราะเหตุว่าความสิ้นกิเลสหรือกองทุกข์เนี่ยจะต้องมีการดับชาติคือความเกิด ถ้าสามารถที่จะดับชาติได้ ก็จะสามารถที่จะดับชรามรณะและความทุกข์ต่างๆ คือโสกะปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสะได้ แต่ถ้ายังดับชาติการเกิดไม่ได้ ก็ไม่สามารถที่จะดับชรามรณะหรือโสกะปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสะได้เหมือนกัน คือจะต้องดับการเกิด ถ้าดับการเกิดได้ก็จะไม่มีชรามรณะ ก็จะไม่มีความทุกข์ต่างๆ ไม่มีโสกะปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสะ ฉะนั้นเมื่อต้องการที่จะไปเกิด เวลาปฏิบัติรักษาศีลเจริญสมาธิเจริญปัญญา แล้วก็อยากจะไปเกิดเป็นเทพเทวดา แบบนี้ก็เป็นชาติคือความเกิด ไปเกิดเป็นเทวดานั้นเป็นมารอย่างหนึ่ง เพราะว่าเทวดาเมื่อมีอุปบัติก็ต้องมีจุติ จุติคือการเคลื่อน เคลื่อนจากความเป็นเทวดาไปตามกรรมที่สูงบ้างต่ำบ้าง หรือไปภพภูมิที่ต่ำนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยหรือมามนุษย์หรือไปเกิดเป็นเทวดาอีก คือต้องไปตามกรรมอ่ะ เทวดาที่จะดำรงอยู่ไม่ตายอ่ะไม่มี เพราะฉะนั้นการไปเกิดเป็นเทวดาปฏิบัติแล้วไปเกิดเป็นเทวดาก็เป็นมารอย่างหนึ่ง พระพุทธเจ้าของเราพระองค์ได้ตรัสรู้คือรู้สัจจะความจริงเนี่ย พระพุทธองค์ก็เลยไม่ประสงค์ที่จะไปเกิดเป็นเทพเทวดาอีกแล้ว ก็เลยจึงได้ตรัสรู้ ไม่เหมือนพระอาจารย์ทั้งสองใช่ไหมที่ปฏิบัติในสมาธิอากินจัญญายตนะพระอาจารย์ท่านแรกแล้วก็ท่านอุทกดาบสปฏิบัติให้เนวสัญญานาสัญญายตนะเนี่ยท่านก็พอใจอยู่แค่นั้น ท่านไม่ต้องการธรรมะที่สูงขึ้นไปเพื่อที่จะพ้นชาติความเกิด ท่านก็ยังต้องไปเกิดอีกอ่ะ เพราะฉะนั้นท่านก็ยังไม่พ้นจากความทุกข์ได้ นี่คือสมัยพุทธกาล แต่ก็มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีคนจำนวนไม่น้อยที่ยังมีความยึดถืออยู่ว่าเวลาปฏิบัติสมาธิสูงๆเนี่ยต้องการที่จะไปเกิดเป็นเทวดา ไม่รู้ว่าเทพเทวดานี่ก็เกิดตายได้ มีการเคลื่อนได้เหมือนกัน ก็เลยเป็นมารเป็นเครื่องขัดขวางในการบรรลุธรรมอีกประการหนึ่ง การปฏิบัติแบบนี้ก็เป็นเครื่องตัดทางสำหรับการปฏิบัติเพื่อที่จะบรรลุความสิ้นทุกข์ เพราะอะไร เพราะว่าอยากไปเกิดเป็นเทวดา ฉะนั้นเทพเทวดาที่อยากไปเกิดก็เลยเป็นมารที่เป็นตัวกั้นไม่ให้หลุดพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ได้ เพราะว่าหลายๆท่านเองเวลาปฏิบัติก็อาจจะมีความมุ่งหมายที่จะได้สวรรค์สมบัติ มุ่งหมายอยากจะได้มนุษย์สมบัติ อยากมาเกิดเป็นมนุษย์ ไม่ต้องการไปนิพพาน ไม่ต้องการหลุดพ้น ก็ยังมีชาติยังมีการเกิดไม่สามารถที่จะดับภพดับชาติได้ เพราะฉะนั้นความต้องการก็คือเลยไปเกิดเป็นเทวดา จึงกลายเป็นมารทำให้บรรลุนิพพานไม่ได้ ติดอยู่ตรงนี้อีก นี่คือมารลักษณะของมาร